มีก้อนเนื้องอกที่มดลูก สิบ เซนติเมตร เราต้องทำอย่างไรคะ
เนื้องอกมดลูกเจอได้เยอะมากนะคะ
ค่ะ
คนในคนคนไข้อายุสามสิบปียังไม่มีลูกโอกาสเจอเนื้องอกถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ น้องตั๊ก
อืม
เป็นมากเป็นน้อยเท่านั้นเองนะคะสรุปเนื้องอกสิบเซนทำอะไรข้อที่หนึ่งคุณอายุเท่าไหร่ข้อที่สองคุณอยากมีลูกไหมถ้ามีอยากมีลูกต้องผ่าตัดนะคะอันที่สามมันมีอาการผิวติไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
มีการตกเลือดปวดมดลูกปัสสาวะบ่อยไตบวมไหมถ้ามีอาการก็ต้องผ่าตัดถ้าไม่มีอาการอะไรเลยนะคะตรวจพบโดยบังเอิญอาจจะเฝ้ารอได้หรือใช้ฮอร์โมนทำให้มันยุบได้นะคะ
อืม ค่ะ
ก็สรุปว่าเนื้องอกถ้าให้นะคะให้โจทย์มาสิบเซน
อืม
ทำอะไรอันนี้ต้องดูบริบทว่าคุณเป็นใครต้องการอย่างไรแล้วก็ต้องคุยกับแพทย์ค่ะว่าเป็นอย่างไรจะต้องรักษาแบบไหนเฝ้ารอดูหรือใช้ยาหรือการผ่าตัดและก็ไม่ต้องกลัวนะคะเมื่อไหร่ที่เป็นเนื้องอกมดลูกโอกาสเป็นมะเร็งต่ำมากนั่นคือพันคนอาจจะเป็นแค่สองคนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
และลักษณะของมะเร็งเนื้อมดลูกไม่เหมือนเนื้องอกมดลูกค่ะคือโตเร็วขนาดใหญ่มีเลือดมาเลี้ยงเยอะคุยกับแพทย์เลยค่ะนะคะว่าทางออกคืออะไรแล้วก็สิ่งไหนที่เหมาะกับตัวคุณเองจากบริบทของตัวเราก็เลือกวิธีนั้น
อืม อืม ค่ะ
รักคืออะไร